เปิดภาพจริงนาทีประวัติศาสตร์ที่ทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องหันมาจับตามองอย่างไม่กระพริบตา วินาทีที่เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยพุ่งทะยานขึ้นเหนือท้องฟ้า พร้อมเสียงคำรามดังกึกก้องก่อนจะดำดิ่งเข้าสู่ภารกิจครั้งสำคัญ นั่นคือการโจมตีฐานที่มั่นของกองกำลังเขมรในรอบที่ 4 ภาพเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ กลายเป็นหลักฐานชัดเจนว่าสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงตึงเครียดและเต็มไปด้วยการปะทะอย่างต่อเนื่อง การปรากฏตัวของ F-16 ในรอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงแสนยานุภาพเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจนของกองทัพไทย ในการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ เมื่อย้อนกลับไปในปฏิบัติการรอบก่อนๆหลายครั้งที่ทั้งสองฝ่ายต่างขนกำลังเข้ามาในพื้นที่ชายแดน ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังพล การติดตั้งอาวุธหนักหรือแม้กระทั่งการใช้ปืนใหญ่ถล่มใส่กันเป็นระยะระยะจนทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต้องอพยพออกจากหมู่บ้านไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งในฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา ไม่เพียงแต่สร้างบาดแผลทางกายหากยังสร้างบาดแผลทางใจที่ยากจะลบเลือน แต่ในรอบที่ 4 นี้กองทัพไทยเลือกที่จะใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าปฏิบัติการโดยตรงถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยพร้อมจะตอบโต้ด้วยกำลังทางอากาศ หากสถานการณ์ยืดเยื้อหรือมีความรุนแรงมากขึ้น เครื่องบิน F-16 นั้นถือเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยที่ถูกใช้มาอย่างยาวนาน ด้วยสมรรถนะที่สามารถทำความเร็วได้เกิน 2 เท่าของเสียง พุ่งทะยานไปได้ไกลหลายพันกิโลเมตร และยังติดตั้งอาวุธครบครันทั้งจรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นรวมถึงระเบิดนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในการปฏิบัติการครั้งนี้ภาพจริงที่เห็นคือ F-16 บินเข้ามาเหนือพื้นที่เป้าหมาย ก่อนจะปล่อยอาวุธลงสู่ฐานที่มั่นของกองกำลังเขมรอย่างแม่นยำ เกิดกลุ่มควันลอยพวยพุ่งขึ้นจากพื้นดิน เสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนป่าเขา ทำให้พื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความโกลาหล ผู้สื่อข่าวที่อยู่ใกล้พื้นที่เล่าว่า ชาวบ้านจำนวนมากต่างพากันออกจากบ้านเรือนอย่างเร่งรีบ หลายครอบครัวเก็บของได้เพียงเสื้อผ้าและของใช้จำเป็น ก่อนจะอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางการไทยจัดเตรียมไว้ ความหวาดกลัวและเสียงร้องไห้ของเด็กๆ คือภาพที่สะเทือนใจและสะท้อนถึงผลกระทบของสงครามที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเผชิญ ขณะเดียวกันทหารไทยบนภาคพื้นดินก็ยังคงตรึงกำลังไว้แน่นหนา เพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากกองกำลังฝั่งตรงข้ามพยายามตอบโต้กลับ นอกจากการโจมตีทางอากาศแล้วยังมีการรายงานว่ากองทัพไทยได้เพิ่มมาตรการด้านข่าวกรองและการลาดตระเวนบริเวณชายแดนอย่างเข้มข้น ข้อมูลที่ได้จากดาวเทียมและโดรนสอดแนมถูกนำมาใช้วิเคราะห์เป้าหมาย เพื่อให้การโจมตีมีความแม่นยำและลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด นี่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของยุทธวิธีทางทหาร ที่ไม่ได้อาศัยเพียงกำลังและอาวุธ แต่ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีและการวางแผนอย่างรอบคอบ ในรอบที่ 4 นี้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าจุดประสงค์ของไทยไม่ใช่เพียงเพื่อโจมตีทำลายกำลังข้าศึกเท่านั้น แต่ยังต้องการแสดงออกให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของกองทัพและการปกป้องดินแดนอย่างถึงที่สุด การเลือกใช้ F-16 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้ชัดเจนว่า หากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายไทยก็พร้อมที่จะยกระดับปฏิบัติการให้รุนแรงขึ้นได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลคือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนต่างจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะหากความขัดแย้งยืดเยื้ออาจทำให้เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการค้าหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยว ขณะเดียวกันสหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหันมาเจรจา หลีกเลี่ยงการใช้กำลังเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่ในอีกมุมหนึ่งการที่ไทยเลือกโจมตีรอบที่ 4 อย่างต่อเนื่องเช่นนี้อาจสะท้อนให้เห็นว่าการเจรจายังไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ ความไม่ไว้วางใจระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงสูง และทุกการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งก็มักถูกตีความว่าเป็นภัยคุกคาม จนต้องตอบโต้ด้วยกำลังเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอ หากมองในเชิงจิตวิทยาการทหารปฏิบัติการ F-16 ถล่มฐานเขมรในครั้งนี้ยังส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทั้งสองฝ่ายอย่างมีนัยสำคัญสำหรับกองทัพไทยเอง การได้เห็นภาพเครื่องบินของตนเองปฏิบัติการสำเร็จตามแผน ถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทหารและประชาชนว่า ประเทศยังคงมีศักยภาพในการป้องกันตนเอง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาภาพฐานที่มั่นถูกถล่มย่อยยับย่อมส่งผลต่อกำลังใจของทหารที่อยู่แนวหน้า และอาจทำให้ต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ ตลอดการปฏิบัติการรอบ 4 นี้มีการรายงานว่าฐานที่มั่นหลายแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทั้งคลังอาวุธค่ายพักทหารและเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยข้อมูลเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า ไทยต้องการตัดกำลังศัตรูให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะหันกลับมาเปิดโต๊ะเจรจา เพราะเมื่ออีกฝ่ายสูญเสียทรัพยากรมากเกินไป โอกาสที่จะยอมถอยและหันมาเจรจาย่อมมีสูงขึ้น สำหรับประชาชนไทยเหตุการณ์นี้เป็นทั้งความภูมิใจและความกังวลในเวลาเดียวกัน ภูมิใจที่กองทัพสามารถแสดงศักยภาพในการปกป้องประเทศได้ แต่ก็กังวลว่าความขัดแย้งอาจลุกลามบานปลาย จนกระทบต่อชีวิตประจำวันและความสงบสุขที่ทุกคนโหยหา ความรู้สึกที่ปะปนกันนี้สะท้อนออกมาผ่านเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม บางคนเรียกร้องให้ใช้การทูตเป็นทางออกหลัก ขณะที่อีกหลายคนเชื่อว่าการใช้กำลังคือวิธีเดียวที่จะทำให้อีกฝ่ายยอมถอย ท้ายที่สุดแล้ววินาที F-16 ไทยถล่มฐานเขมรราบรอบ 4 จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ทางการทหารธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ เป็นบทพิสูจน์ศักยภาพกองทัพและเป็นภาพสะท้อนความซับซ้อนของปัญหาชายแดนที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปี คำถามที่ยังคงค้างคาใจทุกคนคือ เหตุการณ์นี้จะเป็นเพียงอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของความรุนแรง หรือจะเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การเจรจาและสันติภาพในอนาคต